สวัสดีค่ะ พบกับอีซูซุก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้มีนัดส่งมอบรถค่ะ ให้กับลูกค้าคุณอรรถพรนะคะ ปลายทางที่นู่นเลย กาญจนบุรีนะคะ รอรับได้เลยลูกค้าไม่มานะคะ เรามีบริการขึ้นรถสไลด์ส่งให้นะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตู Highlander เกียร์ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวมุกนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท จบจริงตามโปร เดี๋ยวถึงจุดหมายปลายทางให้ลูกค้ารีวิวให้ฟังนะคะ ว่าจบจริงตามโปรหรือเปล่านะคะ อาชีพค้าขายนะคะ คุณอรรถพรนะ ใช้เงินออกรถ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไปทางกาญจนบุรีอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับก้อยได้นะคะ อาชีพอะไรก็ออกได้ โทรมาปรึกษากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเดินทางแล้วนะคะ ต้องส่งคลิปนี้ไปให้ลูกค้าดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ รถของคุณอรรถพรนะคะ สี่ประตู Highlander เกียร์ออโต้ สีขาวมุกค่ะ โปรออกรถเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จบจริงตามโปร อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ค่ะ ไปแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจออกรถกับก้อยนะคะ โทรหาก้อยได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า ค่ะ ก้อยรอรับสายนะคะ อย่าลืมโทรมาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออรรถพร เสือผู้นะคะ ค่ะ ออกรถกับเซลล์ก้อยค่ะ ออกรถง่ายนะคะ ดูแลดีค่ะ ของแต่งครบค่ะ ออกรถจบที่สองหมื่นห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ